พี่บังพี่แบกน้องมาหน่อยพี่
พี่บังลง ใครเอาลงอ่ะทีเนี้ย
คือไร
เตรียมชุบหน่อยนะพี่ กระพริบละ
ไอ้โคบนอนกี่โมงอ่ะ
ไม่อยู่พี่
อ้าว
อยู่แต่ว่าไปแล้ว
ผมให้ไปรอตีนาโนละ
โตโค้ชไปไหนอ่ะ อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ครับ
อยู่ไหนนะกดพูดค้างไว้ก่อน
ครับแลนครับพี่
ไอ้หลาบ มึงเคยเห็นไอ้คูเปอร์เล่นยัง
ครับพี่ ผมไม่ยัง
มึงว่ามันเส้นแดง
แต่ก็น่าจะเฟี้ยวอยู่มั้งอะไรนะพี่
แต่มันมาจาก NTR นะเว้ย
ใช่ผมก็ว่าน่าจะเฟี้ยวอยู่มั้ง
ไอ้คูไปเร็ว ไอ้คูอยู่ไหนวะไอ้สัตว์ ไอ้คูไปคูไอ้คูไปไหน
นี่ครับพี่
คูไป
ดูไปด้วยต้องไป
โอเคกดตังค์ไปเลยนะ
ได้ครับพี่
เฮ้ยมึงขึ้นมาดิสองคนเพื่อขึ้นนาโน
ได้ครับพี่
สวยพี่
เฮ้ย ไม่น่าใช่นะพี่
อ๋อไม่ใช่
ไม่ลองเช็คเมื่อกี้ลอง
ลองเช็ครถ
ช่วงล่างไงว่าข้างล่างมันเป็นรอยเปล่า
อ๋อ ช่วงล่างไม่เป็นไรพี่แต่เกาะหายไปครึ่งตัว
ฮะขอบคุณเลยคนดูจากพี่ก๊อฟด้วยครับอะอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นคนดูงอนลง stream
พี่เอาของให้พี่เลย
งอนเรื่องอะไรอ่ะคนดูงอนผมเหรอพี่ก๊อฟงอนผมเหรอ
เอามาเต็มตัวเลย
ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะคนดู อะไรนะอะไรเต็มตัวนะ
ไอของที่งัดวันนี้ครับบ้านผม
เอาแค่ gold key ไอ้ไว้
ให้พี่เลยไหมครับ
เอาอยู่ในตัวเหรอ
ใช่ครับอยู่ในตัวผมหมดเลย
ไม่เป็นไรไม่น่ามีโจรหรอกมั้ง แกไปข้างนอกหรือเปล่าคนดูเอ้ย คนดูแหละชอบไปแบบพิมพ์ไง คนนั้นตัวฟรีคนนี้โอ้พี่ฟรีอุ้ยน้องทำอะไรแบบอุ้ยทำอะไรพี่จังหวะนี้นู่นนี่นั่นเนี่ยสมหน้าคนดูเป็นไงล่ะเฮียเจ๊ไปก๊อปงอนสมหน้า ชอบไปถมไงพอใครเล่นไม่ดีก็ไปถมอะไรอย่างเงี้ย ถมหน้า
ไม่เท่าไหร่ทั้งหมด
เนี่ยมี50
อันนี้ไปตีด้วย
ไอ้ลาปะ
ไอ้โคไอ้
ใช่พี่
โดเปล่าอะไรโคเปล่าอะไร
ลาปเหล็ก
ที่มันทำอะไรกันเยอะๆเนี่ย
1527ครับ
แดงมา
เท่าไหร่อะ
กระเป๋าอะไรนะ
มา
กูน่าจะไม่ค่อยได้เจอ
1527ครับ
เงินแดงงั้นรอนี่กัน
เก็บไว้ มีเมื่อไหร่ค่อยมาคืนพี่
บอดส้มมีปะครบ
มีครับพี่
บอกได้ไหมนะ
ไม่มีอะไรบอกนะขาดอะไรบอกนะ
152
เดี๋ยวแค่อย่างเดียวมั้ง เดี๋ยว
เอากุญแจเลยพี่เดี๋ยวค่อยให้ที่แลนด์
เอามาเลย169กด
169นะพี่
1169สองดอก ผมยังเห็นพี่ขำอยู่เลยจะโดนไม่มันก็ปกติไงถูกไหมล่ะ
พกดาบ มันเลยว่ะ
ผมก็ไม่ได้ซีเรียสไงถูกไหม
ว่าพี่เขาจะไปฆ่าใครมันนะพกดาบนั้นสามมัน
หน้ามึงนี่คนแรกเลย
ฮะ
<laughs> เอาจ้ะ
กูก็สู้ต่อให้
นี่ไงเจอขวานอีก
ไว้สมหน้าคนดู
กูจะไม่สู้กันในมือเขานั่นแหละ
ไว้สมหน้าคนดู
รู้จักเปล่าโซโล
อีกอันนึงเขาคาบไว้ไหม
มันคงไม่มีใครเก่งเท่าคนดูแหละผมว่าผมเป็นสำรองดีกว่าผมเลิกละ เดี๋ยวผมโดนด่าอีกคนดูชอบว่าคนดูชอบจับผิด เซ็งว่ะ งอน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 คนดูแล้วงอนคนดูแล้วงอนคนดูแล้ว ไอเชือก
ว่าไงเว้ย
มึงหนักแล้วนะ
พี่
สิ้นเดือนเปลี่ยนกลับไง
มึงหนักแล้วนะ มึงเปลี่ยนกลับไปได้แล้วมึงโดยคุก ไอ้ครบ
ผมก็นึกว่าใคร
เห็นปะ ไอ้วายมึงว่าไอ้คุปเหมือนไอ้นี่ป่ะแบบคือเหมือนไอ้เชือกป่ะเชือกเก่า
มันคือไอ้กัสมันคือไอ้กัสมันคือ
อันนี้กัสเหรอ
มันเหมือนไอ้กัส เนี่ยถ้าเหมือนเหมือนไอ้กัส
ว่าเหมือนมึง
มีแต่คนบอกเหมือนไอ้กัสพี่
กัส
ได้เหมือนกัดเหมือนกัดทรงเดียวกันเลย
ไม่เชือกแต่คือคงไม่มีใครจำเชือกในร่างแบบนี้ได้แล้วล่ะ
เอาศูนย์เอาเหล็กมาด้วยจ้า
สิ้นเดือนก็เปลี่ยนกลับไป
พี่จำ
พี่ก๊อตมีเหล็กสัก100ไหมครับพี่
กูมีแต่ไม่ให้มีอะไรปะ
164ครับขอบคุณครับ
ก็บอกอยู่ว่าไม่ให้
ไม่ก็ขอ ไอ้คุ้มนี่ไม่รู้จักนะความสัมพันธ์พี่น้องอ่ะ164ครับพี่กล่อง
พี่ดำเขา
ฮัลโหลไอ้ได้มีคนงัดปะ
ให้สลับล็อตเขาเป็นอะไรมาเนี่ย
มี
เขาบอกอะไรนะเต้เอาอะไรนะ
164เฮ้ยเป็นไรอ่ะ งอนใครอ่ะ
อย่าเนียนอย่าเนียนไอสัตว์9,000เงินกูยังไม่มีอยู่จ่ายตังมาไอ้เหี้ย
พี่ต้องกดให้ผม41,000พี่อาจจะลืม
กูบิด
พี่ก็ซื้อเพจหน่อยพี่
เอากี่ขวดเอ้ยไม่ใครซื้อไหม
320ครับ200
690
เอาอันนี้ไปตีด้วย
เบิก AD ดำได้ไหมพี่ก๊อต
หมดแล้วเหรอ
ได้มัน
เรือน้อยแล้ว
690 690
200 ขวดนะ เอาเลย
ครับพี่กระเป๋า 320ครับ
เออว่ะพี่ ขอกลุ่มบ้านหนึ่งขอ AD ดำด้วยครับ บ้านหนึ่งได้แต่ AD แดง รวยซะด้วยดิ
เลขอะไรเลขอะไร
164ไอ้แล้วเท่าไหร่
ถ้าไม่เอามาให้กูก็ได้นะ
ไอ้รับเปล่าอะไรไอ้รับเปล่าอะไรรับเปล่าอะไรไอ้รับเปล่าอะไร
813ครับพี่
ของแกง
ไอ้ครบตียังครบ
เนี่ย
พี่แล้วครับพี่
โอเคนาโนไป นาโนบวกหนึ่งคูเปอร์ เอาแล้วไม่ตอบกูด้วยใช่ปะเนี่ยคุณดูมึงไปว่าอะไรแกวะเฮ้ยอันนี้จริงจังปะเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่าเขากูก็ดู stream เขาไม่ได้ด้วยเพราะกูอยู่ในเมืองเขาเป็นไรนี่คนดูมึงไปทำอะไรเขานี่มึงตอบกูเลยมึงคุยกับกูก่อนเลยคนดู
ไอ้เหี้ยกูชอบแบบแม่งมืดดีว่ะตัวกูเนี่ย
งั้นมันต้องเปลี่ยนกลับนะ
ไอ้เหี้ยไม่เอาสิ้นเดือนก็เปลี่ยน
เอา
มาแบบเป็นครั้งคราวได้อยู่
การละครหาเรื่องลง stream
คงไม่ไหว
แสดงดีนะ แล้วฟรีตลอดต้องด่าดิดำการละคร มึงรู้กับคนดูมึงรู้กันเองไงเพราะมึงดูแบบดูช่องพี่ดำอยู่อย่างเงี้ยแล้วเขา raid มาแต่ผมอะอยู่ในเมืองผมดูช่องพี่ดำไม่ได้ผมไม่รู้ว่า motion เขาหรืออารมณ์เขาตอนนั้นอะมันเป็นยังไงมึงเข้าใจไหม กูจะรู้กับมึงไหมเขาอาจจะส่งมึงมาปั่นกูก็ได้กูก็ไม่รู้ตอนเนี้ยกูไม่มีพวกทั้งนั้นอะตอนเนี้ยมึงไม่ใช่พวกกูไม่มีใครเป็นพวกกูตอนเนี้ยอย่าเพิ่งเรารักษาระยะห่างกันก่อน มึงถอยไปเลยมึงกับกูเคลียร์กันก่อนคนดูมึงไปว่าอะไรแก ชิปหายแล้ว
คิดไปแล้วปะภาพนี้คิดไปแล้วปะ
เฮ้ยรถมันเบรกไม่อยู่วะ
เออรถไม่ดีเลยเบรกไม่อยู่
อย่าขับพี่คันอย่าขับเลยคันนี้ เต็งดีกว่า
โห โอ้โห โอ้โห มึงใส่กันเละเลยนะเอางี้นะนี่คือเหตุการณ์ นี่คือเหตุการณ์จำลอง เฮ้ย
พี่กระเป๋าอะไรครับ
ไอ้เธอมึงคว้างมาไปดิ
กูเห็นหน้ากูเห็น
อ่ะมึงด่าเขาว่าอะไร มึงพิมพ์ว่าอะไรกัน
พี่ก๊อฟเป็นไร ไม่ได้กินข้าว
หน้ามืด
ว่าอยู่เมื่อกี้
โอ้โห
เห็นเรียกไอ้เธอบอกก็จะเอาข้าวป่ะปะได้ยินไม่ค่อยชัด
พี่ก๊อฟกระเป๋าอะไรครับผมเอาโกคีให้
1196เอ้ย1169 1169เอ้ยเอาโค้ดคีย์ไหมหน่อย
สารภาพบาปเลยครับ
บ้านแปดนะพี่อันนี้
เยี่ยมมาก
พี่ก๊อตเลขอะไรพี่
1169
ได้กี่ดอกเธอ
โห
ได้สอง
โห
เข้าไปกี่ร้าน
เข้าไปเท่าไหร่วะสี่มั้ง
เฮ้ยไอ้เฮียกูลงแล้วมึงพิมพ์เกินไปว่ะคนดูเอาจริงอ่ะ
สาม
เข้าไปสอง
มึงด่ากูแรงเกินไป
ได้สอง
ออกศูนย์
เข้าไปสี่
พี่ก๊อตเงินแก๊งส่งเลยพี่
บอกไปข้างนอกแล้ว
ฟอร์มสัตว์
เงินแก๊งส่งพรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้ครับเงินแก๊งมีเช็คชื่อพรุ่งนี้ส่งพรุ่งนี้ครับ มึงด่ากูแรงเกินไปถ้าอย่างเงี้ย
เฮ้ยมึง
ด่ากู
กันทุกบ้านเลย
แรงเกินไป ไม่
เป็นไร
คือหมายถึงว่า feel แบบเป็นพี่ดำไงก็เป็นพี่ดำไหมเขาเป็นแบบนี้หรือเปล่าหรือยังไงหรือเขาพูดอะไรหรือเขาไปเลย ไม่เราจำลองเหตุการณ์อยู่
ที่เข้าไปอ่ะ ออกมาตัวปิวเลย โกคีไม่มาสักดอกกูเลยจะเชื่อ
พี่ก๊อตไปเลยได้ไหม หรือว่ามีไม่หมายถึงว่า
ไม่พี่บอกว่าออกประเทศได้หรือยังเชือก
โอเค
เฮ้ยออกประเทศเลย
ออกได้แล้วใช่ไหม
ออกได้เลย
เสียงใครวะโต
ไม่กดคีย์เฮ้ยไอ้สัตว์คุยกูก่อนกดคีย์มีแค่นี้หรอ
ผม
ไอโจพาไป
เดินให้ยังพี่
ฮัลโหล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 กดคีย์อยู่ไหนครับฮัลโหลกดคีย์อยู่ไหนครับ
พี่ก๊อตบ้านห้าไม่ได้สักดอกเลยครับแต่ว่าได้เข้าครับแต่ไม่ได้สักดอกเลย
ได้เข้าแต่ไม่ได้
บ้านหนึ่งได้ต้อง3ดอกทำไมบ้านอื่นไม่เอาอะไรเลยวะ
พี่จะยิงบ้านสี่บ้านแปดเราจะได้4ดอก
บ้านสี่ได้2ดอกพี่
เฮ้ยสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วมันเป็นค่าเฉลี่ยประมาณนี้แหละแต่พวกมึงตั้งใจเล่นก็พอไปเฮ้ยแต่ว่าไม่มีแล้วเหรอกดทีคือหมดแล้วเหรออยู่ที่ใคร
ได้กี่ดอกเลยพี่ถึง10ไหม
หมดแล้ว
ได้มาประมาณ6ดอกเองมั้ง
อุ้ยจริงเหรอพี่6จริงเหรอไม่น่ามั้ง
3 2 2มันต้อง7แล้วดิพี่ตอนเนี้ย
พี่ก๊อตเป่าอะไรพี่
เอ้ยมาแล้ว
1169เนี่ยแหละความหวังหมู่บ้าน
ดอกเดียว
ดอก
โอเค
มันไม่ออกอะดิทำไง
แป๊บนึงนะขับดูก่อน5 6 6เราได้ไปกี่ดอกวันนี้6ดอกถูกไหมเก็บตู้ไป2อันนี้3 5ดอกแล้วก็ตอนแรก1ดอกเป็น6ดอก โอเคเราเข้าบ้านได้หลังครึ่ง
หลังครึ่ง
หลังครึ่ง
เนี่ย
ว่ายังไง
ไปเปลี่ยนปะ
พี่ก๊อต
เปลี่ยนอะไร
ไม่ออกเลย
ไอลิซ่าขอของขวัญวันเกิด มันไปไหนวะ
ไม่เอา
เอซ่าของขวัญวันเกิดดิพี่ก๊อตจะให้แล้ว
นึกว่าจะพาไปกดตังค์
พี่ก๊อตให้พี่ก๊อตให้
เนี่ยเดี๋ยวพี่ก๊อตจะให้ไปให้3 2
เงินค่าเฮียอะไร240,000อยู่ในตัวกูวะแป๊บนึง ใครเอาเงินมาให้กูวะ
ค่าเพนไงค่าเพนไง
ค่าเพน
เมื่อกี้ป่ะพี่ข้างล่าง
เก็บก่อนแป๊บนึง เฮ้ยมันเกิดใครอ่ะมันเกิดใครอ่ะมันเกิดใครอ่ะมันเกิดลิซ่าเหรอ
ครับ
ขอตังค์หมื่นดิ
ฮะ
แปลก
แปลก
เฮ้ยพี่41,000ผม
พี่เที่ยงคืน
ลิซ่าเต้ให้ของขวัญวันเกิด41,000เอาที่พี่กรณ์นะ
ฮะ
อะไร
พี่กรณ์ครับ
ใช่เหรอ
ให้ของขวัญวันเกิดถือว่าให้ของขวัญวันเกิดลิซ่า
อย่าเบียวเต้อย่าเบียวไม่เอาไม่เบียวไม่เบียว
อย่าเบียวเลยพี่แพ้พนันครับ
อย่าเบียวเต้อย่าเบียว
ว่าให้คนในแก๊งไงนี่ผมไม่เอาเองนะนี่
เต้อย่าเบียว
41,000
มึงควักไม้มาถ้าชนะก็ได้ตังค์ไป
ก็ไม่อยากทำร้ายพี่ชายในแก๊งเขาเลยวะ
ไอเต้อย่าไอเต้อย่าลาเต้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 
ทำเหี้ยอะไรโง่
ไม่
เอาเวลาไปเลี้ยงไก่ไปกระตัก
เยี่ยกากเยี่ยกาก
เต้แค่อกหักเองลาทำไม
เอาเวลาเลี้ยงไก่ไปกระตัก
เจี๊ยเต้เจี๊ยกาก
ยังไม่ได้หืออือเลยเหี้ยตายแล้ว
เจี๊ยกาก
ช่วงนี้ฝันร้ายว่ะไอ้เหี้ยสงสัยต้องไปหาหมอ
ฮัลโหล ว่าไงครับ
ฮัลโหลทำอะไรอยู่คะ
อยู่แลนด์ครับ
ไอ้เหี้ยช่วงนี้รู้สึกฝันร้าย
อยู่แลนด์อยู่แลนด์อยู่แลนด์ได้ยินเปล่าฮัลโหลโลโลโล
ลำเนี่ย
อยู่แลนด์ครับอยู่แลนด์ยืนอยู่ที่แลนด์ใช่ครับ
บินจากหน้า
เนี่ยรถ
หอยมา
รถทรงเชงอะนะ
โคตรสูงอะ
ฮะ อะไรนะเธอแป๊บนึงแป๊บนึงนะ ได้ยินไหม
รถชิปอี
ได้ยินไหม
ได้ยินครับว่าไงเอ่ย
ให้
รถความเร็วไม่ตกเวลาพังอ่ะรถไฟฟ้า
เสียงเป็นไรเนี่ยใครแกล้งเธอเนี่ย เธอไม่สบายเหรอ
ใครวะพี่เชือกเหรอ
เหมือนลูกข่าง หมุนติ้วติ้วติ้ว
รถมันเหี้ยอะไร
แปลกๆแล้วเสียงเป็นอะไรเธออยู่ไหนเนี่ย
เหรอ
พี่ต้นเปิดเลยครับ
ไอ้การ
พี่กระเป๋า1169 1169
รถทรงเชงอะ
มีใครรับใบเบไหมครับ
อะไรนะครับพูดว่าอะไรนะ
อะไรนะ
หัวเราะทำไมอะเธอเป็นไรอะ ใครบังคับเธอปะเนี่ย
ไม่ได้หัวเราะ
อยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหน
อะไรนะ
อยู่ไหนครับ
เรากำลังไปหาค่ะ
เรากำลังไปหา ทำไมมีคำว่าค่ะ สรรพนามแปลก
ๆไม่แปลก
ยิ้มอะไร ยิ้มหรือเปล่า
ขึ้นนาโนให้คูเปอร์เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรามาถึงแล้ว
พี่ผมเอง ใครใช้ปะไอ้กัสใช้เหรอ ไม่ใช้เหรอ
พี่พาคนมาส่งให้ลีดเราเฉย
ใครนี่
ยิงไปไหน
ไหนมานี่สิ
วิ่งไปไหน
ไม่ได้วิ่งไปไหนอยู่กับที่เนี่ย ทำไมวันนี้แปลกๆไปไหนมาเนี่ย
ไม่ได้แปลกเราแปลกไปเหรอ
เธอพูดคำว่าไปหาไหมคะปกติเธอไม่พูด
เราอยากลองพูดขาขาดูอะขาขาขา
อยากพูดเพราะ
ใช่ได้ไหมคะ
มันฟังแล้วมันจะกระจี้หูอะ
มันไม่ได้เหรอ
มันน่ารักอะ แต่มันจะกระจี้หู เธอเข้าใจไหม
เข้าใจ
เราอยากให้เธอเป็นคนเท่คนคูลแบบว่าเท่ที่สุดในเมืองเหมือนเดิมอะ
ก็เลยไม่ต้องพูดขาขา
ไหนทำตัวเท่ก่อนเร็ว
ไม่เนียนหรอพวก ทำตัวเท่เหรอ
ใช่ทำตัวเท่ก่อน
สวัสดีจูเนียร์ ดีครับ เอาเลย
นี่คือใส่ใจต้นไม้แห่งความใส่ใจครับ นี่คือต้นไม้แห่งความใส่ใจ
เท่ยัง
ซบตรงอกเราก็ได้
เท่แล้วครับ
โอ้
แป๊บนึงนะ
เท่ไหม เท่หรือเปล่า
สน็อตกินไหมเหรอ อืม
ไปไหนมาเนี่ยไปไหนมา เธอไปไหนมา
เราไปเก็บเห็ดมา
ไปเก็บเห็ดมาเธอกินเห็ดเมาไปปะเนี่ย
ไม่ เฮ้ยนี่เรามีอะไรจะให้ ไปนี่มานี่ก่อน
นี่เลยอ่ะ
ไหน
เร็ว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 
เขินแบบแกล้งพูดคำอื่น
ไปไหน
เรื่องไงจริงๆเขิน
นี่ไปตรงนี้ไปตรงนี้ เราข้ามไม่ได้อ่ะ
เธอไปไหนเธอจะไปไหนเธอจะไปไหน เธอจะไป
ไปเอาของ
โคตรแปลก โคตรแปลก
ได้ก็บอกเลยอ่ะ
1169ครับ
1169ที่ไงเราไปเลี้ยงไก่มาวันก่อนไข่ไก่อารมณ์ดีเราเอามาให้ เก็บมาเพื่อ
โอเคครับเราต้องไปแช่ตู้เย็นไหมนี่
เก็บไว้แช่ตู้เย็นก็ได้
อันนี้มันกินได้ไหมนี่ถามก่อน
กินไม่ได้แต่เก็บเอาไว้จะได้อารมณ์ดี เพราะเราอารมณ์ดีมากตอนเราเลี้ยงก็เลยเป็นไข่ไก่อารมณ์ดี
ไข่ไก่อารมณ์ดี โอเคเราจะเก็บไว้
เก็บไว้นะของขลัง
โอเคครับ แล้วทำไมถึงมากับหมอได้อะไปทำงานกับหมอมาเหรอ
ใช่ไปฟาร์มไปเก็บเห็ดกันมา
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไหนดูมือดิมือได้หมดแล้วมั้งนี่ทำงานนี่
ไม่ เจอหน้าก็หายเหนื่อยแล้ว
ว้ายจริงหรือเปล่า
จริง
อุ้ยเขาโพสต์ด่ากันหรือเปล่า
อาจจะใช่ คน มีโจร
โจรขโมยหัวใจ
เอ้ย
ไปฝั่งนู้นกัน ไหนถอดแว่นสิ
ตา
ไปโดนอะไรมาใครทำ ทำไมตาช้ำแบบนี้
โดนอะไรเหรอ
ใครทำมันดิใครทำมันดิ เอาฝั่งนี้ ตาปูดเลยอ่ะเธอโดนอะไรอ่ะใครทำอะไรเธออ่ะ
เฮ้ยใครทำอะไรเรา
ตาปูดเลยอ่ะ
สงสัยอาจจะขับรถชนอ่ะ
ขับรถชน
ใช่อาจจะรถชนอาจจะเกิดเหตุการณ์รถชนเกิดขึ้นก่อนหน้านี้
เจ็บไหม
เจ็บ เป่าหน่อยได้ไหม
ไหนถอดแว่นสิ โอ้หายนะหายนะ หายไหม
เฮ้ย เฮ้ยหายเลยอ่ะ เรารู้สึกว่าเราสดใสขึ้นเลย
สดใสขึ้นไหม
นายว่าตาเราเป็นประกายขึ้นไหม
ตาเธอดูเป็นประกายขึ้นเลยอ่ะจากหลังเราที่เราเป่าอ่ะเธอดูดิ
ใช่ไหม
แล้วเธอก็ยิ้มแล้วด้วยเห็นไหม
หายเจ็บละ อารมณ์ดี
อารมณ์ดี แล้วทำอะไรต่อทำอะไรต่อ
เราว่าเราอยากฟาร์มต่อ
ฟาร์มทำไมเธอขยันขนาดนี้เนี่ย
ก็เพราะว่าเราจะซื้อรถคันแรกได้แล้ว
เธอจะซื้ออะไรเหรอรถคันแรกอ่ะ
เราอยากได้ฟูเรีย
เธออยากได้ฟูเรีย
ใช่
มันกี่ตังค์อ่ะ
พี่คุยไว้4.5 ล้าน
4.5 ล้านเลยเหรอ
ใช่
แพงจัง
จะซื้อได้แล้ว
เธอขาดเท่าไหร่อ่ะ
เราไม่ขายแล้วแต่ขาดคนขาย
อ๋อไม่มีคนขายเหรอ
ที่จริงคุยไว้แล้วนะแต่เขาหายไปแล้วอ่ะ
เขาอาจจะยังไม่ว่างหรือเปล่าลองทักข้อความไว้ทิ้งไว้ก็ได้เผื่อข้อความเขาหายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าราคารถมันราคานี้ใช่ไหมเธอเช็คแล้วใช่ปะ
เราเห็นเขาขายกัน 5M นะ
อ๋อ แป๊บนึงนะ
แต่ว่าใส่บินที่ผมก็ได้ผมพี่ผมเอง
มึงฆ่าพี่กูไอ้สัตว์
ต่อหน้าหมอหมอจะเดินเขา
ต่อหน้าหมออะไรหมอไม่เกี่ยวไอ้สัตว์หมอใส่บินเฮียฆ่าพี่กูเหรอมึง
หมอรอใส่บินมาเลย
เฮ้ยมึงให้หมอใส่บินก่อนดิหมอรออยู่
หมอใส่บินก่อนได้หมอ
จังหวะใส่บินนี่แหละไอ้สัตว์ไปไหนเฮียฆ่าพี่กูเหรอมึง ฆ่าพี่กูเหรอมึงฆ่าพี่กูเหรอมึงเจ็บไม่ปั๊มไม่ปั๊มตายนะกูบอกก่อนมังเขาให้ เต้พลเวท
พี่บังที
อ้าวพี่ บัง
พี่บังยืนมองอะไรทิ้งคืออะไรอ่ะ
พี่บัง ฮัลโหลพี่เทน
เอ้าเอดีหมด
พี่เทนพี่ เฮ้ย อย่าทำกูเจอพี่กูแน่พี่เทนฮะ พี่เทน ฮัลโหลพี่บังคืออะไรพี่บังไปไหน
พี่บัง มาพี่ออกกันไปปะ
เออ
ไม่เจียมเนาะ
หัวเราแตก เห็นไหม
เราเปล่านะ
เมื่อกี้เราตุย โอมเพียงนะ
เราเห็นแล้วเราดูอยู่เมื่อตะกี้เนี่ย ไม่เจียมเนาะ
ตอมอกันตอมอกัน
ได้
เจอกันครับ
เจอกันครับ
ครับผม
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ ไปเร็ว หายตัวคิดถึงเหมือนกันครับไหนหายตัวดิเดี๋ยวหายตัวโชว์เร็ว
ดูนะดูนะ ดูนะหนึ่งสองหายตัว
หายตัว หายตัว